ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากแคนาดา เม็กซิโก และจีน ทำให้เกิดความกังวลว่าอุปทานน้ำมันดิบจาก 2 ซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐจะหยุดชะงัก แต่แนวโน้มความต้องการน้ำมันที่ลดลงก็จำกัดการเพิ่มขึ้นดังกล่าว ตลาดหุ้นเอเชียร่วงลงและหุ้นยุโรปและหุ้นสหรัฐฟิวเจอร์ร่วงลงอย่างรวดเร็วหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดา เม็กซิโก และจีน ก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าในวงกว้าง และผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลก มาซาโยชิ ซอน CEO ของ SoftBank Group กล่าวว่าได้มีการตกลงกับแซม อัลแมน CEO ของ OpenAI เพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในญี่ปุ่นในการเสนอบริการปัญญาประดิษฐ์ให้กับลูกค้าองค์กร นอกจากนี้บริษัทยังลงทุนจ่ายเงิน 3,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อใช้เทคโนโลยีของ OpenAI ในกลุ่มบริษัท SoftBank หุ้นหยวนดอลลาร์2รายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยค่าลดลง 0.1% MACD ให้สัญญาณซื้อซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นทุนของบริษัทไบดูดิ่งลง 4.3% ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาของการขายขัดแย้งกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการเพิ่มค่า 0.7% ในรอบการซื้อขายล่าสุดหลังจากขึ้นมากถึง 1.1% ระหว่างรอบการซื้อขายดังกล่าว สัญญาณซื้อของ ROC สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าออซี่ลดลง 0.3% เทียบกับดอลลาร์ CCI บ่งชี้ตลาดโซนการขายมากเกินไปค่ะ สัปดาห์นี้เต็มไปด้วยข้อมูลเศรษฐกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นข้อมูลใหญ่หรือเล็กล้วนมีโอกาสส่งผลต่อสินทรัพย์ต่างๆ ตลอดวันที่เหลืออาจมีการแถลงหรือมีบทวิเคราะห์จากหลายสำนัก ซึ่งอาจผลักหรือฉุดราคาต่อไปได้ อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านั้น
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ